ครับผม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ก็
ของกำลังมาพอกำลังมาเสร็จปุ๊บก็เนี่ยลืม character ลืมตัวละครมันบ้างอะไรบ้าง
พี่อันนี้มันสัมภาษณ์เรื่อง
โอ้ยหน้าวิ้งเลยอ่ะ
ช้างอ้อครับ
ช้างออช้างออ
ไปเอาขอโทษนะครับน้องเป็นลมแดดครับ ฝากไว้อะไรให้ใจชิดด้วยนะครับ